นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เส เส สุมังคลาสุภาสวัสดีอดิเลกชัยศรี สวรรค์สดี จงมีแก่ผู้ขาทั้งหลายทั้งนรเทพานาคตเทวบุตรเทวดาอินพรหมยมราชผู้องค์อาจการจงได้บงการลงมาสู่ลงมาอยู่ เป็นใจยามงคลอันวิเศษมือนี้พระเกศเข้าสู่ราศี เป็นวันดี สุดขนาดอินทผาดพร้อมที่อย่างทั้งหน้าวางขาดคู่ทั้งเป็นหมู่อยู่ สอนหลอน อาทิตย์จรจันทลึกอังคารถึกมหาชัยพุทธพหัสไปเป็นโยกสุขเสาใดอามุตโชคพร้อมหลักขนา อันนี้ตามตำราว่าได้เลิกถึกหน่วยว่าอุตตมาลาสี วันนี้เป็นวันดีอันประเสริฐถือว่าเลือกมงคลปุนแปงดีแต่งแล้วภาควันแก้วย่อมา มี ทั้งเจ้าพญาเสนาและอำมาตย์ทั้งนักปราชญ์มวลมามีลุงตาพ่อแม่มีเท่าแก่ วงศา พร้อมกันมาไหลลังมาห่มนางโย สอนลอนตาสะอ่อนบุญไหลหลาก บ่พัดพากไปไก่มาห่มใจสมซื่นญาติบ้านอื่นมาหา จึงได้ลา บิดามารดาออกบวชหวังไปบวชบำเพ็ญศีล ดังพระอินทร์ถวายบาทพรหมราชย่อพานถวายท่านสีถาดเข้าพระบาทออกบรรพชา อยู่ฟังน้ำอโนมาผอมนายชันและมามิงลายอดแก้มปิงเสียงพิมพาทั้งลาหุ่นออกบวช ไป ผนวดเป็นคนดี เสียเสียชัยมังคลาชัยสวัสดีอเนกชัยตี ไมตรี จงมีแก่คุณแม่หลีโพเงินพอสมานเสาทอง ตลอดทั้งพี่น้องป้องป่ายทั้งเจ้านายยศใหญ่เจ้าไพรฟ้า อาณา ประชาชนฝูงคนทั้งหลาย ทางตายายเท่าแก่ได้ เผยแผ่แห่งบุญมาอุดหนุนการบวชได้ผนวดเป็นพระสงฆ์ ตกลงใจในมือนี้เป็นดิถีแห่งมหามงคลทุกคนได้มาห่วมร่วมพลังกำลังใจใสสอง ให้เห็นปองมาค่าเกิดปัญญาในพระพุทธศาสนา ได้ ศรัทธาเกิดก็ได้เป็นนอพระพุทธเจ้าจึงได้เล่าพี่เล่าน้องทั้งเพื่อนพ้องมิตรสหายมาขวนขวายในงานนี้จึงได้จัดบายสีสู่ขวัญนาค จากกรีดเสาทองผู้ทรงคุณค่ามากเมื่อเจ้าสิได้พากจากแม่มารดา จากเคหาของพ่อแม่จากเฒ่าแก่ และวงวานจากการงานที่เคยอยู่ จากเจ้าผู้เคยรับผิดชอบ ได้ คำตอบคือความกตัญญูพิจารณาดูรอบคอบแล้วใจเปิดแผ่วอยากบวชแทนคุณ บุญน้ำนมของผู้เป็นแม่คือคุณแม่หลีโพเงิน ตั้งแต่แหกเจ้าขอดออกมา ทางบิดา คือพอสมานเสาทองก็สมเสือนดีใจลื่นเหลือหลาย ทั้งตายายและพ่อแม่นับตั้งแต่มือนั้นละเท้าเอ่ย สิเปิดเผยให้หู เพิ่นอุ้มชูฟุ่มฝากหักเจ้าเดียแท้แท้ บ่แปรปีนแต่อย่างใด นับแต่ใดเจ้ามาเกิดในอุทธรยามสิกินสินอนแม่อาวรนำเจ้าของใดดี หากเขาเอามาบำรุงแม่คงสิถึงลูกแท้แท้สมบูรณ์ทวนสู่อัน ไปฝากขั้นกับพองนั้น อยู่โรงพยาบาลบ่ได้ย้อนพอซื้อของฝากตอนสะอ่อน แท้อยู่บ่ไหว พอภูมิไฟเหลือล้นสร้างกุศลอยู่บ่วัน ลูกของพ่อนี่สำคัญทุกคืนวันแม่ทองโยสะอ่อน โออยู่บ่เศร้า เตรียมเข้าของเครื่องใส่ผ้าพรแนวใดพร้อมทั้งของปัจจัยไหลมาหาไว้ ลุงบ้านใดดีแท้ บริการหายห่วงบ่มีห่วงดีดีมีให้แม่นสู่แนว ว่าแต่ลูกเกิดแล้ว ว่าแต่ลูกเกิดแล้วปลอดภัยหายห่วง ลวงลูลาบได้ถวายให้แม่นสู่อัน นับตั้งแต่เมื่อนานขยันเบิ่งนอนแง่งแม่ห่างแพงบุตรตาแม่นบ่มีไรเว้น เจ้าได้เห็นเจ้าได้หู แม่เอ็นดู ทุกเสาคำบุปธรรมลูกลาจนได้ใหญ่มา พันธนา การเขาในโรงเรียนได้เขียนอ่านแม่จัดการอยู่บ่แพ้ แค่เจ้าอยู่บ่ถอย ตั้งแต่เจ้ายังน้อยจนเติบใหญ่โตมาหูภาษาของคนสู่อันลาดนอเท่ามันถึงเข้าแล้วบัดนี้ สร้างความดีบรรพชิตอุปสมบท ทดแทนคุณพ่อแม่เจ้าสิดีแท้แม่นแน่นอน ตามขั้นตอนของเจ้าลูกผู้ชายนี่จังแม่นเข้าสู่แดนกาสาวพัดแล้วบัดนี้ กุศลล้น ลื่นทวี สมศักดิ์ศรีเจ้าแล้วเสียงแซวแซวมาห้องโฮโอเอาควันแห่งเจ้าให้มาเข้าสู่คิง เจ้าอย่ามิดเองตี ยามขวัญมาให้เจ้าตื่นให้เจ้าซื่นพอวออย่ารอสาอยู่นาน อย่าสำลันมัวเล่นกลางทางสายอยู่เจ้าอย่าได้อูดอูนอนคู่ให้ตื่นมา ว่ามาเย ขวานเอ้ย ขวัญเจ้าไปอยู่กำหนแห่งทางใดขวัญเจ้าลงไปไทยเที่ยวเบิ่นทางบุญขวัญเจ้าไปทางพุ่นทางลาวหรือพม่า มาเลเซียไฟไทยเขมรนั้นให้ดันมา ว่ามาเยอะมาเยอะ ขวัญเอ๋ยขวัญเจ้าไปอยู่ห้องหอพางทางใดหรือเจ้าไปมหาวิทยาลัยบ่มาทางพี หรือเจ้าไปอยู่ลี ในที่ทำงานหรือเจ้าไปโรงพยาบาลแต่เข้าปีนั้น ให้พาลันมาแม่ ถึงเวลาให้เจ้าเต่ายาไปเย้ามือนี้วันนี้ให้เต่ามา หรือเจ้าไปทั้งบุญทำบุญทางวันสาลาพาท่องเที่ยวเที่ยวเล่นบ่อมา วันเจ้าไปเที่ยวเล่นทางใดก็ให้เต่าไปเล่นเสาฟังบุญบุญอยู่ให้ส่งมา เที่ยวพาลาไกลไก่ในเมืองไทยหรือเมืองนอกบอกมาสามือนี้วันนี้ให้เต่ามา หรือเจ้าไปในดาวส่วนพฤกษาดาราดาษพระกามาสอสันหอมกลุ่มสุมใจ อย่ามัวเพื่อ ไผแล้วได้ยินเสียงให้เจ้าเต่ามันถึงเข้าเจ้าแล้วให้มาพี่อย่าอยู่นาน ไปประจำการฝึกซ้อมพร้อมพำนำกันทั้งผู้พันพารบอยู่ป่าใด นอเท่ายิงปืนยาวปืนสั่นฝึกป้องกันสู่มือเปล่าทุกเรื่องเราเจ้ายารันวันนี้ให้เต่ามา ว่ามาเยอะ สัตตารโร ธรรมวุติธรรมทางเจ็ดประการคืออายุวันนาสุขาภละอโรคยาทวนหาปฏิภาณาทวนหกอธิปไตยาทวนเจ็ดจงเสด็จลงมารักษา ว่ามาเยอะมาเยอะ คอยจากเชิญเอาควันมาเห่าคอยจากเต่าเอาควันนาคจากกรีดเสาทองเข้ามาโหมว่ามาเยอะมาเยอะ ขวัญเอ๋ยขวัญเจ้าลงไปเล่นหน้าที่ทองเมืองนาคนั่งสนมนุ่มหน่อยสมสอนให้เต่ามาขวัญเจ้าไป เที่ยวเล่นจนลาทานดานโนดาดขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นกระแสน้ำไฟไกล ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นยมมานาลอยลองขวัญไปเที่ยวห้องหวยหาสอนหมูสาวว่ามาเย ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าเคยไปค้างทางไก่ก่อแกงขวัญไปเที่ยวแห่งห้องสมุทรควงควงหน้าที่ขวัญเจ้าไปยุลีน้ำหลืบหินผาขวัญไปชมมัจฉาเกียป่า ลอยเหลนขวัญไปชมวังกวง ให้มาเด้ออย่าได้อยู่อย่าได้ป่าพ่อแม่ไว้ทางพี่เพิ่นของ ว่ามาเยอะ ย ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าอย่าได้ไปเล่นไปเกเรนอกเขตขวัญเจ้า อย่าได้เดินประเทศเที่ยวทางไกล อย่าลงไหลไปป่าขวัญเจ้าอย่าได้ไปชมหมูลิงลมและข้างเทาโบนกเขา และเสือสิงควายกระทิงและแหดสางว้ามาเยอะมาเยอะ ขวัญเอ๋ยให้เจ้าเข้ามาโยให้มาสู่ชายข้าให้เจ้ามาเตรียมตัวบวชมาผ่าหนวดเป็นสองมา ดำรงพระพุทธศาสนามาศึกษา ตำราไตรปิฎกให้เจ้าหูอย่าได้มีหัวปูปัญญาตามมาคาไตรสิกขาเลิศแล้วให้เปิดแผ่วในธรรม ให้น้อมน้ำปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาเจริญภาวนาทุกคำเศร้า ให้เจ้า เข้าเดินตามรอยพระพุทธเจ้าให้นางเจ้ามีเดชะให้ชนะฝูงมาร ธรรมบันดาลพันเทียบข้อหายหีบเสนีสังฆาตีฝูงหาย เดชยายฝูงขินยาได้เป็นอันตรายสั่งจากสิ่งทุกข์หายยิ่งเทียมตน ใจกังวลเดือดร้อนสามปะคอคอนหายเสียอาจจะใน วันนี้ ให้เจ้ามี บารมีในทางธรรมให้เจ้าคำพระพุทธศาสนา ขอองค์เทพเทวานาคานาคีแม่นางธรณีพญาเวสสุวรรณ คนทันและนาคราชจงลีลาศเสด็จลงมาให้พร นาคจักรีเสาทองลูกหลานที่กำลังบายสีสู่ควานในมือนี้ให้อยู่ดี มีใจใจใส่ศรัทธาอยู่บ่แล้วให้เป็นดังดวงแก้วพุทธคุณบุญพลา อานิสงส์ให้ส่งมาในวันนี้ว่ามาเยอะควานเอ้ ย ให้เจ้าจำเอาไว้ ปณิธานในตั้งต่อ บวชเก้ามือนั่นละก็ขอให้ได้ทรงผล เกิดกุศลมากล้นคนคนให้คำฟัง พระนิพพานเป็นที่ตั้งสมเจ้าปรารถนา ให้ได้ก่อใจผ่า มารดาเอ้ยพ่อและแม่ขออนุโมทนานำแท้แท้สาแล้วกัวสู่คน อเนกเต โชใจยตุภาวังใจยมังคาลัง สุขังพลัง เทิน สาธุ